ข้อที่113ผู้เช่นไร บรรลุสุขอันไพบูลย์ ท่านทั้งหลาย จงอย่าประกอบ เนืองๆเนี่ยบ่อยๆเนืองๆอันเดียวกัน ซึ่งความประมาทและความชิดเชื้อ กับความยินดีในกาม เพราะว่า ผู้ไม่ประมาท พยายามเพ่งทำอยู่ ย่อมได้บรรลุ ความสุขอันไพบูลย์114 ขึ้นสู่ที่สูง มองดูคนข้างล่าง เมื่อใดบัณฑิต รุนความประมาทออกด้วยความไม่ประมาทได้ เมื่อนั้นบัณฑิตก็ขึ้นสู่ปราสาท คือปัญญาเป็นผู้ไม่เศร้าโศก ย่อมมองเห็นประชา สัตว์ผู้เศร้าโศก ผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นคนพาลได้ เหมือนคนยืนอยู่บนภูเขา มองเห็นคนที่ยืนอยู่บนพื้นดินฉะนั้น115ผู้มีปัญญาเหมือนม้ามีฝีเท้าเร็ว ผู้มีปัญญา เมื่อคนทั้งหลายประมาท เป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อคนทั้งหลายหลับเพราะกิเลส ก็เป็นผู้ตื่นอยู่โดยมาก ย่อมขึ้นหน้าคน มีปัญญาทรามไป เหมือนม้าที่มีฝีเท้าเร็วขึ้นหน้าม้าที่ไม่มีกำลังไปฉะนั้น116ดีเหนือผู้อื่น ด้วยความไม่ประมาท ท้าวมัคควาหรือพระอินทร์ บรรลุความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวาทั้งหลาย ด้วยความไม่ประมาท บัณฑิตสรรเสริญความไม่ประมาท ติเตียนความประมาททุกเมื่อ117ต้องเป็นผู้รู้ผู้เห็น จึงจะสิ้นอาสวะได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะของผู้รู้ผู้เห็น ไม่กล่าวความสิ้นอาสวะของผู้ไม่รู้ไม่เห็น รู้อะไร รู้เห็นอะไร เล่า ความสิ้นอาสวะจึงมีได้ รู้เห็น โยนิโสมนสิการคือการทำใจทำไว้ในใจโดยแยบคาย และ อโยนิโสมนสิการคือการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย เมื่อทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย อาสวะ ที่ยังไม่เกิดก็ย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดแล้วก็ย่อมเจริญยิ่งขึ้น เมื่อทำ ไว้ในใจโดยแยบคาย อาสวะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น ที่เกิดอยู่แล้วก็จะละเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะที่พึงจะละได้ด้วยทัศนะการเห็นก็มี อาสวะที่พึงละได้ด้วยสังวรความสำรวมก็มี อาสวะที่พึงละได้ด้วยปฏิเสวนะคือการใช้สอยหรือบริโภคก็มี อาสวะที่พึงละได้ ด้วยอธิวาสนะการอดทนหรือข่มไว้ก็มี อาสวะที่พึงละได้ด้วยปริวัชนะคือการงดเว้นก็มี อาสวะที่พึงละได้ด้วยวิโนทนะคือการบรรเทาหรือการทำให้น้อยลงก็มี อาสวะที่พึงละได้ด้วยภาวนา หรือการอบรมคือลงมือปฏิบัติให้เกิดผลก็มี ข้อหนึ่ง อาสวะที่พึงละได้ด้วย ทัศนะ การเห็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะที่พึงละได้ด้วยการเห็นเป็นไฉน ปุถุชนผู้ยังมากด้วยกิเลสในโลกนี้ผู้มิได้สดับผู้ไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า มิได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า มิได้เห็นสัตบุรุษคนดี ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ มิได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมไม่รู้จักธรรมที่ควรทำไว้ในใจ หรือควรใส่ใจไม่รู้จักธรรมที่ไม่ควรทำไว้ในใจไม่ควรใส่ใจ เมื่อไม่รู้จักธรรมที่ควรใส่ใจและไม่ควรใส่ใจ จึงใส่ใจ ธรรมที่ไม่ควรใส่ใจ ไม่ใส่ใจธรรมที่ควรใส่ใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเขาใส่ใจธรรมที่ไม่ควรใส่ใจชนิดไหน คือชนิดที่เมื่อใส่ใจเข้าแล้ว กามาสวะหรือกิเลสที่หมักดอง สันดานคือกาม ภาวาสวะกิเลสที่หมักดองสันการคือความยินดีในภพ อวิชชาสวะกิเลสที่หมักดอง สันดานคืออวิชชาความไม่รู้จริง ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญยิ่งขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เขาไม่ใส่ใจธรรมที่ควรใส่ใจชนิดไหน ชนิดที่เมื่อใส่ใจเข้า กามาสวะ ภวาสวะและอวิชชาสวะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิด ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะละเสียได้เพราะการใส่ใจ ธรรมที่ไม่ควรใส่ใจ และการไม่ใส่ใจธรรมที่ควรใส่ใจ ของบุคคลนั้นอาสวะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเจริญยิ่งขึ้น ผู้นั้นย่อมใส่ใจโดยไม่แยบคายอย่างนี้ว่า 1เราไม่เคยเกิดมาแล้วในอดีตกาลนานไกลหรือหนอ 2หรือว่าเราไม่เคยเกิดมาแล้วในอดีตกาลนานไกล 3เราเคยเกิดเป็นอะไรหนอในอดีตกาลนานไกล 4เราเคยเกิดเป็นอย่างไรหนอในอดีตกาลนานไกล 5เราได้เคยเกิดเป็นอะไรแล้วเกิดเป็นอะไรอีกหนอในอดีตกาลนานไกล 6เราจะเกิดหรือหนอในอนาคตกาลนานไกล 7หรือว่าเราจักไม่เกิดในอนาคตกาลนานไกล 8เราจักเกิดเป็นอะไรหนอในอนาคตกาลนานไกล 9เราจักเกิดเป็นอย่างไรหนอในอนาคตกาลนานไกล 10เราจะเกิดเป็นอะไร แล้ว เกิดเป็นอะไรอีกหนอในอนาคตนานการไกล หรือปรารภ ปัจจุบันกาลนานไกลก็เกิดความสงสัยภายในขึ้นว่า 11เราเป็นหรือหนอ 12หรือว่าเราไม่ได้เป็น 13เราเป็นอะไรหนอ 14เราเป็นอย่างไรหนอ 15สัตว์นี้เกิดมาเกิดจากที่ไหนหนอ 16เราจักไปเกิดที่ไหนหนอ เมื่อ ยาวสองหน้าเลยเมื่อเขาใส่ใจโดยแยบคายอย่างนี้ทิฏฐิหรือความเห็นหกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นคือ 1. ความเห็นอย่างเป็นจริงอย่างมั่นคงของผู้นั้นย่อมเกิดขึ้นว่าอัตตาตัวตนของเรามีอยู่ 2. ความเห็นอย่างเป็นจริงอย่างมั่นคงของผู้นั้นย่อมเกิดขึ้นว่าอัตตาตัวตนของเราไม่มี 3. ความเห็นอย่างเป็นจริงอย่างมั่นคงของผู้นั้นย่อมเกิดขึ้นว่าเราย่อมจำอัตตาตัวตนได้ด้วยอัตตาตัวตนนี้เอง 4. ความเห็นอย่างเป็นจริงอย่างมั่นคงของผู้นั้นย่อมเกิดขึ้นว่า เราย่อมจำอนัตตา สิ่งไม่ใช่ตัวตนได้ด้วยอัตตาตัวตนนี้เอง 5. ความเห็นอย่างเป็นจริงอย่างมั่นคงของผู้นั้นย่อมเกิดขึ้นว่าเราย่อมจำอัตตาตัวตนได้ด้วยอนัตตาสิ่งไม่ใช่ตัวตนนี้เอง 6. หรือผู้นั้นเกิดความเห็นอย่างนี้ว่าอัตตาตัวตนของเรา เป็นผู้พูดเป็นผู้รู้ย่อมเสวยผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วในที่นั้นๆอัตตาตัวตนของเรานั่นแหละเป็นของเที่ยงยั่งยืนเป็นอย่างนั้นไม่แปรผัน จักตั้งอยู่อย่างนั้นเสมอด้วยสิ่งซึ่งคงทนทั้งหลาย นี้แลภิกษุทั้งหลายเรียกว่า ทิฏฐิคตะคือตัวทิฏฐิ ทิฏฐิคหนะการยึดด้วยทิฏฐิ ทิฏฐิ กันตาระ ทางกันดารคือทิฏฐิ ทิฏฐิวิสูกะความยอกย้อนแห่งทิฏฐิ ทิฏฐิ วิปผันทิตะความผันผวนแห่งทิฏฐิและทิฏฐิสังคโยนะ คือเครื่องผูกคือทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ผู้ถูกเครื่องผูกคือทิฏฐิผูกมัดแล้วเรากล่าวว่าย่อมไม่พ้นไปจากความเกิดความแก่ความตายความเศร้าโศกความ พิไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจไม่พ้นไปจากทุกข์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วผู้เห็นพระอริยเจ้าฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้รับการแนะนำดีแล้ว ในธรรมของพระอริยเจ้าผู้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมของสัตบุรุษได้รับการแนะนำดีแล้วในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมรู้จักธรรมที่ควรใส่ใจและไม่ควรใส่ใจ ผู้นั้นเมื่อรู้จักธรรมที่ควรใส่ใจย่อมไม่ใส่ใจธรรมที่ไม่ควรใส่ใจ ย่อมใส่ใจธรรมที่ควรใส่ใจดูก่อนภิกษุทั้งหลายเขาย่อมไม่ใส่ใจในธรรมที่ไม่ควรใส่ใจชนิดไหน คือชนิดที่เมื่อใส่ใจเข้ากามาสวะภวาสวะ อวิชชาสวะที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ที่เกิดแล้วก็เจริญยิ่งขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเขาย่อมใส่ใจธรรมที่ควรใส่ใจชนิดไหน คือชนิดที่เมื่อใส่ใจเข้ากามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น ที่เกิดแล้วย่อมละเสียได้ เพราะการไม่ใส่ใจธรรมที่ไม่ควรใส่ใจ เพราะการใส่ใจธรรมที่ควรใส่ใจของบุคคลนั้น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็จะละเสียได้ ผู้นั้นย่อมใส่ใจโดยแยบคายว่านี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้ทุกข์เกิด นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เมื่อบุคคลนั้นใส่ใจโดยแยบคายอย่างนี้ย่อมละสังโยชน์ คือกิเลสเครื่องผูกมัดสามอย่างเสียได้คือ สักยะทิฏฐิความเห็นเป็นเหตุยึดถือว่านี่กายของเรา วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ศีลัพปตะพรามาสความยึดถือศีลและพรตได้แก่ความติดในลัทธิพิธีต่างๆนี่แลภิกษุทั้งหลายเรียกว่าอาสวะที่พึงละได้ด้วยการเห็น ข้อ2อาสวะที่พึงละได้ด้วย สังวร คือความสำรวม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะที่พึงละได้โดยการสำรวมเป็นไฉน ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ สภาพที่เป็นใหญ่คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจซึ่งเมื่อไม่สำรวมระวังแล้วอาสวะหรือกิเลสที่หมักดองสันดาน ที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะพึงเกิดขึ้น เมื่อสำรวมระวังแล้วอาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนก็จะไม่มี นี่แลภิกษุทั้งหลายเรียกว่าอาสวะที่พึงละได้ด้วยความสำรวม ข้อ3อาสวะที่พึงละได้ด้วยปฏิเสวนะคือการซ่องเสพการใช้สอยการบริโภค ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะที่พึงละได้ด้วยการซ่องเสพเป็นไฉน ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอยจีวรผ้านุ่งห่ม เพียงเพื่อบำบัดความหนาวความร้อน บำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์ เลื้อยคลานเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะที่ให้เกิดความละอาย เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคบิณฑบาตหรืออาหาร มิใช่เพื่อเล่นมิใช่เพื่อมัวเมามิใช่เพื่อประดับมิใช่เพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อตั้งอยู่ได้แห่งร่างกายนี้เพื่อยังชีวิตเพื่อระงับความลำบากเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดว่าด้วยการบริโภคนี้เราจักบำบัดทุกขเวทนาเก่าไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น เราจักดำรงชีวิตได้ความไม่มีโทษและความอยู่เป็น ผาสุกจักเกิดขึ้น เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอย เสนาสนะที่นั่งที่นอน เพียงเพื่อบำบัดความหนาวความร้อนบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน เพื่อบรรเทาอันตรายอันเกิดแต่ฤดูกาล และเพื่อยินดีในความหลีกเร้น เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภค ยารักษาโรคเพื่อบำบัดเวทนาเนื่องจากอาพาธต่างๆอันเกิดขึ้นแล้ว เพื่อไม่มีความเจ็บไข้เป็นสำคัญ เพราะเมื่อภิกษุไม่ซ่องเสพปัจจัยสี่อาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ ก็จะพึงเกิดขึ้นเมื่อซ่องเสพปัจจัยสี่อาสวะที่ทำความ ยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะไม่มีนี่แหละภิกษุทั้งหลายเรียกว่าอาสวะที่พึงละได้ด้วยการซ่องเสพ ข้อ4อาสวะที่พึงละได้ด้วย อธิวาสนะคือการอดทนหรือข่มไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะที่พึงละได้โดยการอดทนเป็นไฉน ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมเป็นผู้อดทนต่อ หนาวร้อนหิวกระหายต่อสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน ต่อถ้อยคำหยาบคายที่มากระทบต่อทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้นอันกล้าแข็งเจ็บปวดไม่เป็นที่สำราญไม่เป็นที่พอใจขนาดจะทำลายชีวิตเสียได้ เพราะเมื่อภิกษุนั้นไม่อดทนอาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะพึงเกิดขึ้น เมื่อเธออดทนอาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะไม่มี นี่แลภิกษุทั้งหลายเรียกว่าอาสวะที่พึงละได้ด้วยการอดทน ข้อ5อาสวะที่พึงละได้ด้วยการ ปริวัชนะคือการงดเว้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะที่พึงละได้ด้วยการ งดเว้นเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมเว้นช้างดุม้าดุโคดุสุนัขดุงู ตอไม้ที่มีหนามบ่อน้ำเหวน้ำคำ หลุมโสโครกภิกษุ นั่งในอาสนะอันไม่สมควรคบมิตรชั่ว ย่อมถูกเพื่อนพรหมจารีผู้รู้เข้าใจในฐานะอันชั่วเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมเว้นอาสนะอันไม่สมควรนั้น ที่เที่ยวไปอันไม่สมควรนั้นและมิตรชั่วเหล่านั้นเพราะเมื่อเธอไม่เว้นอาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะพึงเกิดขึ้นเมื่อเธอเว้นอาสวะที่ทำความเดือดร้อน ยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะไม่มีนี้แลภิกษุทั้งหลาย เรียกว่าอาสวะที่พึงละได้โดยการงดเว้น 6อาสวะที่พึงละได้ด้วยวิโนทนะคือการบรรเทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะที่พึงละได้ด้วยการบรรเทาคือการทำให้น้อยลงเป็นไฉนภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมไม่รับไว้ ย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดไป ย่อมทำให้ตั้งอยู่ไม่ได้ซึ่งกามวิตกคือความตึกในกาม พยาบาทวิตกคือความตึกในการปองร้ายวิหิงสาวิตกคือความตึกในการเบียดเบียนซึ่งเกิดขึ้นแล้วเพราะเมื่อภิกษุนั้นไม่บรรเทาอาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะพึงเกิดขึ้นเมื่อเธอบรรเทาอาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ ก็จะไม่มี นี่แลภิกษุทั้งหลายเรียกว่าอาสวะที่พึงละได้โดยการบรรเทาคือการทำให้น้อยลง 7อาสวะที่พึงละได้โดยการภาวนาหรือการอบรมดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะที่พึงละได้โดยการอบรมคือการลงมือปฏิบัติให้เกิดผลเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมอบรมหรือลงมือปฏิบัติ สัมโพชฌงค์องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้คือ 1. สติความระลึกได้ 2. ธรรมวิจยะการเลือกเฟ้นธรรม 3. วิริยะความเพียร 4. ปิติความอิ่มใจในธรรม 5. ปัสสัทธิความสงบใจ 6. สมาธิความตั้งใจมั่นและ 7. อุเบกขาความวางเฉยในธรรม อันอิงความสงัดอิงความคลายกำหนัดอิงความดับทุกข์อันน้อมไปเพื่อความสละกิเลสเพราะเมื่อภิกษุนั้นไม่อบรมอาสวะ ที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะพึงเกิดขึ้น เมื่อเธออบรมอาสวะที่ทำความเดือดร้อน ยุ่งยากให้ก็จะไม่มีนี่แลภิกษุทั้งหลายเรียกว่าอาสวะที่พึงละได้โดยการอบรม สรุปความ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนื่องจากอาสวะที่พึงละได้โดยการเห็นอันเธอละได้แล้วอาสวะที่พึงละได้โดยการสำรวมอันเธอละได้แล้วอาสวะที่พึงละได้โดยการซ่องเสพอันเธอละได้แล้วอาสวะที่พึงละได้ด้วยการอดทนอันเธอละได้แล้วอาสวะที่พึงละได้โดยการงดเว้นอันเธอละได้แล้วอาสวะที่พึงละได้ด้วยการบรรเทาเธออันเธอละได้แล้ว อาสวะที่พึงละได้ด้วยการอบรมอันเธอละได้แล้วเธอจึงชื่อว่าปิดกั้นแล้วด้วยการปิดกั้นอาสวะทั้งปวงได้ ตัดขาดซึ่งตัณหาคลายได้ซึ่งเครื่องผูกมัด ทำที่สุดทุกข์ได้โดยชอบ เพราะตรัสรู้เรื่องของจิตใจ